สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผม Tony Buriram ครับ อีกหนึ่งวันครับ วันนี้วันศุกร์ครับผม กับผมโทนี่และเดอะโตโต้เพื่อนยากนะครับอ่าวันนี้ก็จะไปทำงานอีกหนึ่งวันครับ ก็เลยแวะมาทักทายเพื่อนๆนะครับ วันนี้เตรียมอุปกรณ์หากินไปด้วยครับ แคนครับแคนนะครับ เป็นวันที่สองของการอบรมนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเป่าแคนนะครับ เป่าแคนสู่พี่น้องฟังนะครับ ผมเป็นการเต้ยล่านะครับ ฝากคำขอบคุณนะครับ จากเสียงแคนแทนคำขอบคุณนะครับมื้อนี้ก่อนไปทำงานครับพี่น้องครับกะสิเก็บบรรยากาศนะครับสิพาไปเบิ่งดอกลำไยครับช่วงเช้าๆนะครับ พี่น้องเนาะโอ้ยตื่นไปเนาะเนี่ย <laughs> นอนดึกตื่นสายนะครับ นอนดึกตื่นก็เออบ่ตื่นสายตื่นเช้าอยู่นะครับ ก็จะสรึมสรือนะครับ สู้กันไปอีกหนึ่งวันครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาชมในช่อง Tony Buriram นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งดอกลำไยครับ ปีนี้ได้กินหลายแน่นอนครับ อ่ามาครับ โอ้ เสียงแดดกำลังมาพี่น้อง นี่ครับนี่หนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้อยู่ข้างทางเลยนะครับ ข้างบ้าน ต้นนี้ไม่ดกเท่าไหร่ครับ ยอดกำลังมานะครับ อ่า ดูต้นนี้ครับ อู้ต้นนี้ดกครับพี่น้อง ต้นนี้ดกมากนะครับ ต้นนี้ดอกดกมากครับ ก็สิมีซุมแมลงนะครับบ่ว่าสิเป็นผึ้งบ่ว่าสิเป็นแมงวัน แมงวันก็มาผสมเกสรนะครับนี่เห็นเห็นเห็นแมงวันบ่ครับ แมงวันก็ผสมเกสรนะครับนี่แมงวันก็มีครับ แมงวันหัวเขียวครับ มาช่วยผสมเกสรเต็มเลยครับ อือหือ นี่ดิ อันนี้ มดแดงกำลังลุมขย้ำแมงกุดจีนะครับบ่รู้ว่าโผล่มาจั่งใดกุดจีน้อยนะครับ เพียบเลยครับอันนี้อันนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ อันนี้แมลงหยังบ่รู้ครับนี่ มาช่วยผสมเกสร อู้นี่ นี่นี่กิ่งนี้แมลงวันครับ กิ่งนี้แมลงวันหัวเขียว มาช่วยผสมเกสรครับ นี่กิ่งนี้นี่ที่บอกว่า กุจีหน่อยเจอมดแดงลุมขย่ำครับ เป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะครับ สวัสดี สวัสดีเจ้าแมลงวัน เอาไอ้สวัสดีเจ้ามนุษย์ เจ้าจะไปทำงานแล้วเหรอ โอ้ใช่แล้วข้าจะไปทำงานแล้ว แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่ โอ้ยข้าก็มาผสมเกสรให้เจ้านั่นแหละ เห็นเจ้าก็จะได้กินลำไยไงล่ะ เออเฮ้ยเจ้ามนุษย์เอ้ยถามแปลกๆโอ้ยขอโทษด้วยจริงๆ <laughs> เอาทำงานไปเลยนะ อื้อหือ ไอ้ช่อหนึ่งครับ ช่อนี้ช่อนี้ ช่อนี้ก็แมลงวันนะครับ ช่อนี้ก็แมลงวัน อ้าวสวัสดีเจ้ามนุษย์ โอ้ย ฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอ้า สวัสดีถังเงิน อ้าวเรียกชื่อมาเลย ถังทอง ถังทอง ทอง ถังทอง โอ้เคลิ้มกับการเกา สองตัวนี้ช่วยอะไรไม่ได้ครับ ช่วยผสมเกสรไม่ได้ เล่นอย่างเดียว เดี๋ยวพาไปชม โซนหลังสวนครับ นี่ครับ อ่า ต้นนี้ก็ติดลูกเหมือนกันครับ อ่า ติดดอกครับ ปีที่แล้วไม่มีนะครับ ปีนี้ดกมากครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับ เสียงผึ้ง เสียงแมลงทำงานกัน อือหือ สุดยอดครับ ดกมากนะครับ ดกมาก ดกมาก โอ้โห หนาปรึ๊ดนะครับ ซูมได้ไหม ซูมครับ อืม ข้างบนครับ หนามาก ตรงนี้ดูเดือดมากครับ ทั้งแมลงวัน ทั้งผึ้งครับ ดูเดือดมาก หลังสวนครับ ข้างหลังก็ดอกนะครับ แต่คงไม่ได้เดินไปนะครับ วันนี้ก็อาจจะแค่นี้ก่อน หญ้าก็รกอยู่ครับ ยังไม่ได้ตัดเลยครับ โอเคครับผมพี่น้องครับก็เก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้ามาทักทายกันนะครับเนาะ กับปีนี้ก็หวังว่าสิได้กินอย่างเต็มที่นะครับสำหรับลำไยนะครับ ดกหลายๆครับเดี๋ยวจะทยอยอัปเดต ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมว่าดอกดกขนาดนี้นี่มันสิติดหน่วยขนาดใดนะครับเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกทุกคนนะครับผมที่กำลังทำสิ่งต่างๆอยู่นะครับกับสิ่งที่ตัวเองรักนะครับขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับผมสู้ต่อไปให้ถึงฝันนะครับผมจากใจบ่าวโทนี่ Buriram เด้อพี่น้องเด้อแล้วพอกันไหมครับ บ๊ายบายและสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะอ่ะเฮ้ย <laughs>
พี่จะทำไหมล่ะพี่ทำใช่ไหม
จะกินเมนูอะไรล่ะ
เขาจะกินใส่ไข่เจียวเขาชอบใส่ไข่เจียว
ไข่เจียวก็ ถ้ากินใส่ไข่เจียวก็ไม่ต้อง
แต่ว่า กินเผ็ดกินไม่ได้นะ
อิหยัง
กินเผ็ดกินได้
กินได้เบิด
เราก็ไม่กินว่าไม่